โทรศัพท์ชาวไทย
สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ข่อยสิมาตำข้าวปุ้นสู่น้องสู่หนุ่งกินเด้อพี่น้องเด้อ
เออแบบหัวเฮาก็เกาะเสือพอดีเกาะแบบหัวเฮา
ตำข้าวปุ้น
เจ้า เจ้าคือขึ้นสูงแท้
ข่อยเตี้ยจ้าข่อยต่อขาข่อยจ้า ข่อยต่อขาจ้าไปกับอันบักเม่นคักได้มันนั่นขับรถให้ข่อยอันป้าบ่เอื้อยสิขี่บ่ได้มันเงี่ยงให้ได้
มันขึ้น
เงี่ยงให้เอื้อยมันได้มันเอื้อยมันเตี้ย
เออมันหูไปไปใกล้กัน
มันหู
อืม
ไปกับเรา
มันเงียงรถให้มันต่ำได้ค่ะขึ้นมันสบาย
ไปกับเราสิบ่ได้เงี่ยงดอกเรา
เอาตัวสูงอยู่แล้วเนาะ
อือ เด้อ
เออผมอยากจะกอดข้อหัว
มักเผ็ดกะกำสองกำพี่น้องมักเผ็ดเออ อืมมักเผ็ดสองกำเด้อพี่น้องเด้อ
อายุไผ
อายุป้านี่แหละ โอ้หลายกว่าอายุป้าอีก เกิน เอาไปคุณ ยืดออกไปโลด
ต่อขึ้นสองเมตร
ต่อขาพี่น้องเอ
อย่าลืมจงให้ลูกให้หลานเด้อข้าวปุ้นมันสิย่ำนะบอก
้ยอุกอ่างมันเกิดมาเตี้ย เกิดชาติหน้าชั้นใดให้ข่อยอัน เกิดเป็นคนสูงถ้ามี ถ้ามีชาติหน้า บ่มีก็แล้วไป พันนะเด้
คุณเป็นแสบปาก
คนบ่คือหมู่ได้ข่อยได้พี่น้อง นะ คนเตี้ยนะ เล่นกับสองหมา ยังมีบ่ในตู้ฮะ
บ่มีเด้ยังในในในชิงค่ะมีบิ่งหนึ่งอ่ะ
บ่ได้มีมักเล่นมักหลัง เด่น
อ่ะเอามาปาดเบิ่ง
อันสุดท้าย
เอาคือเปิดน้ำถิงนางอันนี้
แซ่หมู
เปิดทั้งแสนะ
เราสิแซ่หมู
มักนาวนี่ป้าได้ปลูกได้ตุ้ยเลย
ว่า ดกบ่
เอาจะไปเก็บดกบ่สัน
เราบ่ได้ไปเก็บเรายังบ่เคยไปจักเทื่อ
คอยนี่เก็บนะ
อ้าวนี่ไปบ่ อยู่คนเดียวเด้พี่น้องเงาหงอย มาหาหมู่คนหลายๆไปแล้ว
เออก็มาหาน้องหานุ่งเลยมีแต่น้องนุ่งไปหาเพิ่น มึงบ่มาหากูเลยมึงบ่หากูเลยอยู่ โตบ่อยากมาหาหมู่
บ่เป็นลายอ้วน
เอาก็มาหาน้องหานุ่งมีหยังก็เฮ็ดไปกินนี่แหละ อันใดบ่มีก็ ไปเอาอยู่พุ่นอันใดบ่มีก็เอาอยู่พี่
ก็ก็เรียกว่าไปเอาอยู่พุ่นจนหมดเลยแต่ใดบ่มี
เอาเปรี้ยวๆแล้วเนาะชูเนาะ
ตัดไปเด้อโอ้ยอย่าเปรี้ยวลายได้พี่น้องเลยสมหวาน
รสจัดแล้วนะ
มันบริมีน้ำปันไดอ้วนนี่นะ
เอาเฮ็ดพัดค่ะ
เอาไปล้างมือนี่
มากระทินเอาอยู่บ่ล่ะ
เอาเอาไปล้างขี้มือมึงหัน มักเพชรอันอันนี้กาเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อ
อืมหมดรสเลย
ปลาแดกมักเพชรมาใส่
เออไปเลย
เออมักเพชรนี่ก็หมดแล้วว่ะ
เอาไป
โหลอะไรเนี่ยฮะร้อนเลยนี่ฮะเนี่ยเอ้ยเอ้ยโต
ร้อนแล้ว เจ็บแซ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 บมาถ่ายดูน้ำนี่ ใกล้ๆ เออมือกล้องนี่ แจ้งอยู่บ่
แจ้ง
เออ ยิ้มอีก มาได้เอาเสร็จลงได้ป่ะเนี่ย
ไปนั่งนี่กันเขาว่ามานั่งนั่งนี่คือ
แซ่บอยู่บ่เนี่ยเบิ่งเบิ่งซีมก็เด้อ ถอยออกไปถอยออกไป
ชิมชิม
แหละมือพามือพ้นมาเลย
อืมตก
ส้มบ่
อย่าลืมตัดเส้นเด้อตัดเส้น
บริสุทธิ์มันจะดิ
อืม
อืมตก เอากะปิมาใส่อีกเป็นยัง
เออกะปิบ่มีใส่น้ำปลาโลด
เบิดแล้วกะปิฮะ ครับ
โอ้ ไม่มีเปิด
ตัดเอามีดตัดตัด้
มาแล วมีตักมีบ่แก็บแก็บแก็บ
บ่มี
มี
มีแต่มีดเจ้าตัด
ใช้มีดอยู่ในนี่คอยช่อยมักเล่นอยู่ โอ้ย
สูงหลายแบบบ่เห็นมีดเนาะ
<laughs>
แบบ นี่เบื้องนี้ดิ มันยาวโพดพี่น้องมันสิเกี่ยวคอ ไผเด้เนาะเป็นสร้างเนาะเห็ดมันนี่เนาะ พอบ่นี่ อีกบ่อ้วน
เอาลงหมดนั่นแหละ
บ่นะมันสิบ่อันแซ่บเพราะว่า
แซ่บ
น้ำปรุงมัน
เครื่อง เครื่องมันน้อย
ใส่ ใส่ตามน้ำปรุงมันได้เหรอ โตหักว่าไว้ให้เด็กน้อย
เด้อสักแดงล่ะ
มันหลายเลยได้นี่ มันสิบ่แซ่บนะน้ำปรุงมันสำนี่
เออซ้ำนี่กับซ้ำนี่
เอาโอเค
อ๋อตุ๊กพี่น้องเอ้ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆจอย
เหี่ยแพง โอ้ยเหี่ยแพง
อืม
เอาพักมาใส่น้อง
น้ำลายไหลแล้ว
นี่ใกล้ๆตรงมุมตัวนี้ นี่เด้อ
อืม
ตัวนี้ อืม
สอนเพราะว่ายังบ่ได้เป็นจับกล้องจับอีหยังนะใส่เฮ็ดซื่อ
อยากเป็นบ่
ๆอยากเป็นอยู่
เฮ็ดไปอยากเป็นจ้ะถอยออกไปบัดนี้ มุมนี้ถอยออกไปแหละ
คำมึงสิเฮ็ดนะตุ้ยคำมึงสิเฮ็ดนะ
ปิดตัวนี้ มุมนี้ไปถอยออกไป
ป้าเราสิเฮ็ดให้ ก็ว่ามันกินข้าว
เฮ็ดให้เฮาอะ แต่เฮาแบบ ข้อข้อมารยาทอย่าหลายเด้อเพราะเฮามันกินหลาย <laughs>
เป็นยัง
แดดว่า
บ่ได้เกี่ยวและสองตัวตัวจะกินหลายก็กินเลย
เอาจะได้เขาสิว่า
กินน้อยก็แล้วไปแล้ว
กินก็บ่มีมารยาท กินคืออึดคือหิวนี่ข้อยบ่ได้อึดข้อยบ่ได้หิวเด้อแต่ข้อยหิวข้าวมื้อหนึ่งข้อยกินข้าวสองเทื่อ นี่ข้อยมักแบบจั่งซี้แหละนี่
แซ่บตุ้ยเอ้ย
เอาใส่เลือด
โอ้ยเราจะตักใส่มันสิมุนค่ะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
โม่ขึ้นมาลูก
ปลาผักอะไร ใส่ตัวนี้แล้วเนาะ
อืม
เอา
มา
เอามาใส่หมด
ยกบัวไหวแล้วสุมเจ้าบันมัน
จึง
โอ้ my god
ฮะป้า
แบ่งให้เล็กน้อยก็ได้พี่น้อง
ไม่ถูกเฮาไปซื้อข้าวเปียกเจ้ากินเฮาคือเอามาจากอะไรอัน
บ่วงฮะนะบ่วงใหญ่ฮะเอาบ่วงใหญ่มาก่อน บ่วงป้าตำทีนี่
เอามาก็เด้
ฮะ
อยู่ในคันนันยาน
เขาคือว่าเอามาสี่อันห้าอัน บ่ว่าสิบ่มี
หน่อย อหย่าง
เอาไม่ถูกเขาแล้วซื้อข้าวเปียกกินเฮาก็เอามาสี่อัน
ประตูจ้าเด้อ
ห้าอันแต่ว่า
เล็กน้อยเอาไปลิ้นักัน
คร บสะอาดออกไว้ไว้
สบายดีจ้า
บ่ได้ออกดิ
ไม่เห็น
มาพี่น้องกินขนมไผ่
นะคะ
โอ้เห็ดยังได้เนาะเด็กน้อยเนาะ
แบบว่าเคาะพาเข่า
แม่นไผเฮ็ดหยังอยู่นั่น
บักโม่เลย
ป่า
โมรู้อย่าเคาะ ใบบุญมาแม่นมาโม ไผก็ซ้ำกันเท่าไหร่ อืมเขาเอิ้นกิน
อันนี้
แม่นบ่
อืม
แล้ว
เอาไปนั่งกินอยู่
อ้นจานโตบ่หรือจานเอื้อยนี่
จานเจ้า
อืมคือมาอยู่พี่ลายแท้
จะใส่ยังมาวะ
หึ เก็บให้เอื้อยหน่อยเด้อเออเราบ่มีจานห้องเลย
จะใส่ยังมาวะจานเนี่ยคือหลายใบแท้
อืมคือมาอยู่พี่ลายแท้ทุกคนจังว่าจานเอื้อยไปใช้เบิด
บ่มี มีหกใบบ่คือว่า จานอันนี้
ตัวนี้เหรอบ่แม่นเนี่ยตัวนี้ตัวตัวนี้บ่แม่น
แม่นเบิดนะ
ข้อยเว้าแหน่บ่อน
เออ
ใส่อีหยังคือได้ใส่จานน้อยๆอย่างนี้หลายอัน
เด้ใส่ทั้งหลังเนี่ยเขายุบกินน้ำกันบอล
เลยจากอันนั้นเนาะ
เหตุการณ์ไทยจานมันยัง แต่เขากินน้ำกันใส่กระโตกมาใส่กระโตก
ตอนซีมอยู่คุกคือแซ่บๆ
เออ เออ
เนาะ
เออ
แบบคือกัน
แบบนี้ แบบนี้ต้องกินอยู่คุกแล้ว
โตโตโตโนโน โน
บ่กินใส่ถาดมันกินใส่ขกอะ
อืม
อืม
ลืมไปจอกนะครับ
อืม
โตโตโต อย่า
แซ่บ
กินแบบแกงเลยเนาะ กินแบบนี้
กิน กินแบบบ่ให้มันเป็นกระแสหั้นนะ
ป้าฉันมันหยกสูงกระเดา
มันยาว อย่าว่าข่อยเด้อข่อยเข้าคนเข้าพี่ อยู่ไสมีกินข่อยก็ไปอะนะ
อืมเป็นหยังน้อง เอากระปูไปหนีบดากมันใช่บ่น้อง
อยาก
เนี่ยนี่นี่มองมัน มีน้ำนวลแซ่บ
นัวคือกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้องไผ่กินหลายกินหลาย เห็นก็คือบ่เห็นกินหลายปานใด
แบบบ่ได้มาเบิ่งนะจ๊ะค่อยกินหลายก็สิไปกินหลังกล้องอยู่ผู้เดียว กระปุ้นซื้อโลหนึ่งกระปุ้นนั่นหากิน ไปไปมาๆกินก็บ่อิ่มนะ
ก็โลหนึ่งอะไร
ตามกินผู้เดียวอ่ะชิมหาพันน่ะนะคะซื้อกระปุ้นบีบมันนะ
กินผู้เดียวฮะ
บางเทื่อก็กินกับอีหมุกสองคนนั่งไปนั่งมาอิ่มบ่มุกหึ
สามบาท
สองคนกินนะบ่อิ่ม บางเทื่อเฮาซื้อโลนึงเฮามาสิลวกผักกะหล่ำใส่น้ำผักบุ้งใส่น้ำ
ไปส่องมึงมาหาน้องหน่อย
ใครมานะคือเสียงผู้ชาย
เขาซื้อมาแต่เหือเขาสิ
ไฮมิน
เอาผักบุ้งมาลวกใส่น้ำ
ผู้เอาหน่อไม้มาให้เจ้ามื้อนั้น
อืมตะผง
แต่พง
เอายังมา
เออมาก็เป็น
ใส่เห็ดนะ
ว้าจะกำลังกินข้าวว่าเลยดิ
ใส่เห็ดปวกค่ะ
เฮ็ดพวกก็ได้เฮ็ดพวกเราทั้งหมด
ยกเจ้าคานอนเนาะ
โตมาแม่โต
เขาเขาเขาพอได้เลยได้ไปเฮ็ดเราเรียกเขาว่า
ใส่ เห็ดละโงกนะหามาให้แกงแน่
โอ้
ข่อยไปหาบ่ได้แล้วข่อยสิซื้อเอาน้ำเจ้าหามา
มันตกบะ
ได้แล้วยาไปเลยแล้ว
สังกะสีดีดซื่อๆนี่
เรามาจัง
ไปเพียงเดียวนี่
เนาะไม่เอาเข้าได้หมดยาว ไม่ได้ให้
เข้าบ่
เออ
เข้าเขามีอยู่บ่ตุ้ย
ในใช้ได้หรือไม่ฮะ
จังแหละเอา
ไม่ไม่ผมได้ขึ้นมา
ญาติญาติ
ไม่กูหามาแล้ว
หน่อไม้ยังบ่ได้หาเด้ออ้นมาเอาเข่าก่อน
หาแล้ว
เด็กน้อยวนเดี๋ยวเพียงเราไปก่อนคลิปนี้กัน ยังอยากไรหู ปิด